ไอ้ 800M ใครที่สนใจ ID FIFA Online 4 ID M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ID FIFA Online 4 และ ID ROV ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมก็หวัดดีทุกคนด้วยนะ คือซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นแพ็กกิจกรรมกล่องเงินของBP เดือนนี้ คือมาใหม่เลย คือเพิ่งมาวันที่ 5 เลยครับ และอันนี้ผมก็เปิด คือที่วันที่เปิดอ่ะ คือวันที่ 5 เลยครับ คือมีแต่คนบอกว่าเอาเลข 4 ไปได้ลงตัว อ่ะ ผมจัดให้ครับ 4 แพ็ค 4 แพ็คผมก็จะได้ประมาณ 40 โห มัน 40 12 50 กว่าอันครับ 52 อันครับ เพราะมันมีแถมโบนัสไง อ่ะ ผมได้ 52 อันนะ ขอ 3,000M มา 1 อันก็ลุ้นแล้ว หรือว่ามีไว้เพื่อประดับก็ไม่รู้นะ ทุกวันนี้ผมบอกเลยครับว่า ผมเป็นหนูลองยาได้ครับ ทุกคนบอกมีแพ็คใหม่ ก็แค่เดินมาบอกผมครับ เดี๋ยวผมเป็นหนูลองยาให้ โอเคครับ งั้นนี่นะ ดูของรางวัลเลยเฮี้ยสุดคือได้ 5M กับ 20M ครับ ดีสุดคือได้ 3,000M ครับ จัดไปลงทุน 1,200 นะ 1,200 บาทนะทุกคน 1,200 บาทนะครับ นี่นะครับ 1,200 บาทครับ ผมว่า อย่าไปเสียเวลา เสียเวล่ำเสียเวนู่น เสียเวลี่อะไรเยอะๆแยะๆเลยครับ งั้น ลุย ขอเปิดลองไปก่อนนะแพ็คนึง คือ นั่นไง เฮ้ย โอเคปะวะ มันตกแพ็คละ30 30 ได้ 80M 30 บาทได้ 80M เฮ้ย โอเคปะขอเปิดมั้งนะ โอ้โห อันนี้เฮี้ยเลย อ่ะโหอันได้เฮี้ยสุดเลย โอ้โห 20M ได้แต่ล่างๆแล้วครับ โอ้ใบแรกหลอกดีใจว่ะ ใบแรกหลอกดีใจครับ โอ้ 1,200 บาทผม โอ้โห 1,200 บาท โอ้โห 1,200 บาทผมเอาแล้วครับ คือแพ็คบางแพ็คมันก็เปิดแล้วเจ๊งอะแล้วมันก็ขายไม่ค่อยออกอะเขาเอามาขายทำไมวะ ช่วยบอกผมหน่อย โอเค 80M คืออันนี้ยังไม่พ้นครึ่งล่างเลยนะ เอาจริงไอ้พวกการ์ดพวก 80M ที่ผมได้เยอะสุดมันยังอยู่ครึ่งล่างอยู่นะ เพราะครึ่งบนมันมีแบบ 100M 500M 300M 1000M 3000M 2000M นู่นเลยนะ คือแต่ตรงนี้ผมงงมากครับ ว่าไม่ขึ้นเลย อ่ะ ผมเปิดทีละ10อ่ะ จะขึ้นไหมอ่ะ 80M อ่ะ 20M 5M 5M 80M ครับ 20M ครับ 80 ครับ 80M 80M ไม่พ้น80เลยนะนี่ยังไม่พ้น80นะครับนี่ผมยังไม่พ้น80นะ คืองงมากยังไม่พ้น80เดี๋ยวเขาเปิด4ก่อนแล้วได้เปิด10ไปเลย โอ้โห ปวดหัวปวดตับเลยครับไม่พ้น80ล้านเลย เดี๋ยวมานับกันนะว่าได้กี่ M ครับ ปัง โอเค เปิด10ไปเลย อ่ะ 40M ครับ 5M ครับ 20M ครับ 5M ครับ 20M ครับ โอ้โห40โอ้โห หา นี่ครับทุกคน คือ โอ้ ไอ้ 800M 800M ครับทุกคน 800M ครับ 800M ครับ โอเคโอเคโอเค 800M 800M 80M เจ็ดโด ปัง ดีสุด 800M ครับ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมคูณให้นะ เดี๋ยวผมคูณก่อนเดี๋ยวขอบวกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอบวกแป๊บนึง ผมได้ 40M คูณ 9 อ่ะ 360 นะ 360แป๊บนึงนะ แล้วก็ 20M คูณ 13 260 260 บวก 360 660 โอ้ 620 ครับ 620 บวก 820 บวก 800 เพิ่ม 1,400 ครับ บวก 800 เฮ้ย ผมได้ 2,200M 2,220M ครับ แค่เหรียญตรงนี้นะ 2,220M ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปลองเปิดการ์ดสุ่ม BP อันนี้ด้วย นี่นะ อันนี้คือ 2,220M นะครับ ทั้งหมดทุกคน เฮ้ย ก็ไม่น้อยครับ ไม่น้อย ไม่น้อย ถือว่าไม่น้อยครับ ถือว่าไม่น้อยครับ นี่ ได้อีก โอ้โห อีก 160M ครับ 2,220 บวก 160 2,380 ล้านครับ เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ 2,380 ล้านครับ กับ 1,200 บาท ผมมองว่าเล่นกิจกรรมอ่ะ คุ้มกว่าครับทุกคน <laughs> มึงกลับไปเล่นกิจกรรมเถอะ โอเค ไปจบหนูทดลอง จบวิดีโอหนูทดลองเพียงเท่านี้ครับ ไป นี่นะทุกคน